ฝากทุกคนกดติดตามช่อง bomzaghi4 ผมจะรีวิวเกมใหม่สนุกๆอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะคนที่ชอบเล่นเกมฟุตบอล จะสอนวิธีและเทคนิคการเล่นอยู่เสมอ อย่าลืมกดตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับพบกับผม bomzaghi4 นะครับกลับมาเจอกันในช่วงของคลิปรีวิวตัวเด็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะทำตามคำเรียกร้องของหลายๆท่านนะฮะที่อยากจะให้รีวิวนักเตะที่เป็นบอลขาวนะครับผมเพราะว่าบอลขาวนี่แหละครับจะช่วยให้เราสะสมเหรียญนะครับปั๊มเหรียญได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าบอลขาวเนี่ยจะเป็นนักเตะที่ค่าต่อสัญญาถูกที่สุดนะครับเหมาะสำหรับที่เราจะเอาไปเล่นในโหมดซิมต่างๆนะครับโอเคครับผมในคลิปนี้ก็จะนำเสนอกองหน้าตัวหนึ่งนะฮะ ที่ชื่อว่าคาลัมฮัดสันโอดอยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูประวัติกันนิดนึงนะครับคาลัมฮัดสันโอดอยเนี่ยจะมีชื่อเต็มๆว่าคาลันเจมส์ฮัดสันโอดอยนะครับผมเป็นนักฟุตบอลสัญชาติอังกฤษนะครับเกิดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนคศ 2000 พอดีเป๊ะเลยนะครับผมปัจจุบันนะครับผมเขาเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับเชลซีนะครับแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะฮะ ปัจจุบันนะครับฮัดสันโอดอยนะครับมีอายุ 18 ปีเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูประวัติคร่าวๆกันนิดนึงนะครับตอนที่เขาเริ่มเล่นบอลเนี่ยเขาเริ่มเล่นบอลเมื่อปี 2007 นะครับตอนนั้นเนี่ยเขาอายุแค่ 7 ขวบเท่านั้นนะครับผมก็เข้ามาสู่ Academy ของเชลซีนะครับผมจนถึงปี 2017 นะครับเขาก็ก้าวขึ้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับเชลซีจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ แล้วก็ในนามทีมชาตินะครับผมเขาก็เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเนี่ย รุ่นอายุ 16 ปี 17 ปี 18 ปี แล้วก็ 19 ปีนะครับแล้วก็เมื่อล่าสุดนะครับปี 2019 นี้เองนะครับเขาก็ก้าวขึ้นเป็นนักเตะชุดใหญ่ของทีมชาติอังกฤษเรียบร้อยแล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของฮัดสันโอดอยในเกมกันนิดนึงนะครับ ตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดก็คือจะเป็นปีกด้านซ้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นตารางค่าพลังของเขาทั้งหมดเลยนะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับค่าพลังที่โดดเด่นที่สุดของเขาก็จะเป็น speed กับ Explosive Power นะครับผมก็จะ โดดเด่นกว่าค่าพลังอื่นเลยในขณะที่ ball control กับ dribbling ก็มีให้เห็นเป็นสีเหลืองและสีส้มๆขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าค่าพลังอื่นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมอันนี้คือเลเวลตันของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 85 เลยทีเดียวนะครับตอนที่เขา 85 เวลตันเนี่ยเขาจะมีค่า speed นะครับความเร็วอยู่ที่ 99 ตัน max เลยครับบอลขาวเลเวล บอลขาวมีค่าพลัง speed 99 แล้วก็ Explosive Power อยู่ที่ 96 นะครับพลังกระชากพลัง speed ต้นอยู่ที่ 96 นะครับแต่ว่าพลังอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าในขณะที่ ระดับที่เป็นบอลขาวเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าดีสุดๆแล้วนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับผมก็ ค่อนข้างชอบนักเตะตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่อย่างที่เรารู้เนาะเป็นบอลขาวแล้วก็มีความเร็วขนาดนี้นะครับแล้วก็ครองบอลได้ดีขนาดนี้นะครับแต่ปัญหาของเราเนี่ยเราจะต้อง train ให้เขาเนี่ยค่อนข้างนานทีเดียวนะครับกว่าจะเลเวลเต็มนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะบอลขาวเนี่ยเราเล่นยาวๆอยู่แล้วเนาะเราก็เอาบอลขาวเล่นในโหมดซิมอยู่แล้วนะครับเราก็ปล่อยยาวๆให้เล่นยาวๆอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเวลมันก็ขึ้นไปเองนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปรีบ up level เขานะครับเราปล่อยให้เขาเล่นไปตามปกตินะครับโหมดซิมเรื่อยๆครับกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เวลขึ้นทีละนิดทีละนิดไปไม่เรื่อยไม่เป็นไรนะครับ นักเตะที่มีความเร็วแบบนี้นะครับผมจับเขาไปยืนเป็นริมเส้นแบบนี้ครับผมเขาก็จะใช้ความเร็วในการที่จะวิ่งไต่ไล่เส้นไปแล้วก็โยนเข้ามาให้กองหน้าตัวเป้าด้านในได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็การครองบอลของเขาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมถ้าเกิดว่าเทียบในระดับบอลขาวด้วยกันเนี่ยการจบสกอร์เขาก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับคือมันอาจจะไม่ได้สูงนะครับอาจจะไม่ได้ดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบแย่เกินไปนะครับผมคิดว่าก็สามารถใช้ตัวนี้นะเล่นได้ยาวๆได้เลยนะครับโอเคสำหรับใครที่มีนักเตะบอลขาวที่อยากจะให้รีวิวนะครับอยากจะให้แนะนำนะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้เลยนะครับผมก็จะไปได้เป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะอาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลัง สร้างทีมบอลขาวนะครับผมเอาไว้เล่นยาวๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาชมก็อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มสีแดงด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ